ตปรดทราบที่นีสถานีบ้านโตที่นี่สถานีบ้านโป่ด้านซ้ายขางขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงสันขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิของคนพระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นรืลงจากขบวนรถด้วยค่ะครับขบวนรถโปดแยสถานีบ้านโตในทขวาที่สองขานี้เป็นขบวนรถเกินขบวนที่16เตต้นทางสถานีกลางเป็นเอทิศจุฬา รับส <Warner. S 2> <an> ่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเทพบุรีสถานีชะอํเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสุดายทางโดยปัสดภาพและ 好好观察。